เอาพี่น้องครับ ผู้ใดหาอนาคตควายยักษ์นะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมสิแนะนำให้พี่น้องนะครับ ลูกชายของไผครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกชายของเมืองไทยครับ
ลูกชายเจ้าเมืองไทยเนาะตอนนี้เจ้าเมืองไทยน่าจะสังกัดอยู่อารยาฟาร์มเนาะ
ครับผม ครับผม
นะครับอุดรธานีพี่น้องครับเนี่ยสมัยได้จีก็น่าสิอยู่กับเสี่ยโออเจริญยนต์
ครับผมตัวนี้เกิดจากการผสมจริงน้ำเสี่ยโอครับ
อ๋อเกิดจากการผสมจริงนะครับ
ครับผม
อยู่กับเสี่ยโอเนาะสมัยเจ้าเมืองไทยอยู่กับเสี่ยโอเนาะ
ครับผม แม่นครับ
นะครับนี่เลยเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้เพิ่นอายุเท่าไหร่นี่
11 เดือนครับ
11 เดือนสูง
สูง 137 38เนี่ยครับ
ปาด11 เดือนทีนี่
ครับผม
โอ้มาดีแห้ง
เขากลมรีบครับ
ทางเขาเปิดหัวใหญ่นะครับขาใหญ่เล็บเนี่ยเปิ่มข้างในแถว
เล็บง่ายครับเล็บง่ายเลย
โอ้เล็บใหญ่เลยพี่น้องเฮาพวนนะครับแม่เพิ่นใหญ่ปานใด
แม่149ครับ
แม่149 เนาะ
สายอ้างครับแม่เพื่อน
ประวัติชัดเจนตัวนี้เกิดจากการผสมจริง
ครับผม แม่นครับผมจองไว้ได้3 เดือนตัวนี้
โอ้
จองไว้ได้3 เดือนครับ
จองได้3 เดือนเลย
แม่นครับ
ปาดโท
บ่ผิดบังครับตัวนี้
ปาดโท 11 เดือนสูง130
37 38ครับไป137 ครับ
37 38นะครับเป็นลูกชายเจ้าเมืองไทยนะครับ
ครับผม
เจ้าเมืองไทยนี่เป็นลูกของภูเขาไฟเนาะ
แม่นครับ
นี่นะครับเป็นใดพี่น้องเฮาตัวนี้เกิดจากการผสมจริงนะพี่น้องเด้อประวัติชัดเจนนะครับผสมอยู่กับเสี่ยโออเจริญยนต์นะครับตัวนี้
แม่นครับ
เนี่ยเบิ้งมาเบิ้งลำตัวลำชิงยาวเนาะ
เงาครับตัวนี้
ปา ดตัวอาดลาดเลยอาดลาดสีเกตนะครับพูดน่ะยาวตัวนี้เนื้อหนังดี
เนื้อหนังดีครับ
หนาตึบโอ้ไถ่ไข่ดีเสมอเลย
เกียรติประกวดครับตัวนี้
พูดน่ะหัวใหญ่เลี้ยงง่ายป่ะตัวนี้
เลี้ยงง่ายครับกินดีเป็นไง
เอาเกิดจากแม่149นะครับควายโยบาน
ท่าสองคอน
ท่าสองคอนนะครับตำบลท่าสองคอนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
ครับผม
เบอร์โทรเบอร์ต่อนะครับ
094
094
279
279
4718ครับ
4718
ครับผม
เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับแบงค์พีแบงค์น้องไปเลี้ยงให้พัฒนาเท่าไดนอ
ครับ เปิดไป 47,000 บาทครับ
เท่าไดเกาะ
47,000ครับ
47,000 บาทนะครับ
ประกันสายเลือดครับ
ประกันสายเลือด DNA
ครับผม
ตัวนี้เนาะ
ครับผม
ของแท้แน่นอนพี่น้องเฮานะครับเพราะว่าผสมจริงออกมาผสมตัวออกมาจากอเจริญยนต์เนาะ
แม่นครับ
นะครับสวยมากพี่น้องเฮาเอายางวนในบริเวณนั้นจักรอบนะครับบ่ต้องเอาหญ้าเด้อพี่น้องสิบ่เห็นเล็บเนี่ย
กำลังเดือดครับ
โอ้แดดกำลังออกพอดีบุญกฐินที่บ้านเฮา
คุณอาทิตย์ครับมาเนี่ย
บ้านท่าสองคอนบุญกฐินเด้อพี่น้องเด้อมาจวดน้ำกันเด้อมื้อนี้เด้อพูดน่ะ
ขาเงี้ยแค่เงี้ยครับตัวนี้
โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอนโอ
บ้านประกวดได้ครับ
้คักแท้วะพูดโอ้รอนะครับ
47,000 บาท
47,000 บาทลูกชายเจ้าเมืองไทย
ครับผม
11 เดือน
11 เดือนครับ
สูง137เนาะ
ครับผม
37พี่น้องเฮานะครับไปเขาคอกเฮาตามนี้มีเนาะ
ผมมีตัวนี้ครับประกัน
ส่งฟรีไกลปานไหน
ภาคอีสานครับ
ภาคอีสานเหมือนเดิมนะครับไปเขาคอกเลยหางไงไข่ไงดีพี่น้องเฮา